โอเค Richnail สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่หนองนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นที่เจ็บใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าน่าจะเป็นที่เล็บทิ่มเนาะ
แม่พูดชื่อใช้ได้ไหม
ได้พี่รับแล้ว พี่รับแล้วเมื่อกี้
คนคู่กับแก้ว
อ่ายกขึ้นแล้วใช้การซูมเอา ขอตัดเล็บนะ นิดนึงนะ เจ็บใช่ไหม ทนนิดนึงนะ ชัดไหม ยังเจ็บอยู่นะ มันน่าจะหลายเดือนอะกลิ่นเริ่มมาแล้ว
ฮะ
มา
วันนั้นมาแล้ว
มา
มาแล้วพี่เอ๋อะ
อาอาทิตย์ที่แล้ว
เพราะเนี่ยกลิ่นมันขึ้น
สิบวันแล้ว สิบสองวันแล้ว
เชิญออกมาแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่เกินสองอาทิตย์
วันนั้นหนูช่วยพี่เอ๋ข้างไหนไม่รู้ มันมันหมดนะช่วยพี่เอ๋ข้างไหนวะ
ข้างนี้
ข้างนี้ใช่ไหม ข้างนี้ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่รู้จำไม่ได้
มัน ทั้งสี่เลยหนึ่งสองสามสี่ใช่
ทั้งสี่เหรอ
วันนั้นสี่
สี่รูเลย
หนึ่งสองสามสี่
<laughs> สี่รูเลย
ไปกัน
คนนะ
เป็นฝรั่งทำไมเป็นเล็บขบเนี่ยฮะ
เมียตัดให้
มาเมียตัดให้
เมียตัดให้ไม่ต้องทำให้ฉันแล้วนะวะ
เอาจริงเหรอ
มันติดโควิดที่นี่มาไม่ได้แล้ว
เออ
<laughs>
แล้วก็แฟนตามอ๋อ
อืม เล็บเหรอ
เล็บ ของแกส่วนใหญ่เป็นเล็บ
อ่า
แล้วแกใส่ใส่รองเท้าด้วยไงอืม
ทำไม พี่เอ๋ไปไหนวะพี่เอ๋ มันนะ
<laughs> อันนี้หนังนะ
เอาไม่เอาหมอนให้เขาอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกัด
เดี๋ยวกิน
อ๋อเดี๋ยวกิน
ไม่ต้องไม่ต้องเอาหมอนมาเดี๋ยวกิน
แป๊บเดียวเองอ่ะวันนั้นเพิ่งอืม
สิบวัน แกใส่รองเท้าด้วย
แต่วันนั้นก็ออกไปหมดใช่ไหม
ไม่หมดหรอก
อ่า
แกเยอะ
อ่า
เย้ เผ็ดเหรอคะ
เผ็ด
<laughs>
อุ้ย
ก็ก่อนโควิดอีกตั้งนานนะของเขา ก่อนโควิดแล้วก็มาโควิด
อ๋อ
อีกนิดนึง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อีกนิดนึง
แล้วบอกอยากเจอบอสอยากเจอบอสทีอย่างนี้ร้อง
ใช่ใช่ใช่
อยากเจอบอส
<laughs>
งอน
อืม
ทำไมหน้าแดงอ่ะ
อ่ะพักพักพัก
ทำไมหน้าแดงจังเลย
เจ็บ
อีกข้าง
เป็นไงบ้าง
เจ็บแต่ว่าตัวนี้มีแผลเลย มันเจ็บอยู่ตรงนี้
ดีขึ้นไหม
เจ็บอยู่ตรงกลาง
อ่ะเจ็บตรงไหนบ้างอ่ะลองบีบ เจ็บตรงนี้
ไม่พอ ไม่พอใจอยากได้อีก
เพราะตรงนี้หนังหมดแล้ว
อ่า
น่าจะเป็นเล็บตรงเนี้ยเดี๋ยวเอาเล็บออกนิดนึง
แบบเนี้ยมันจะเลย
ทรมานแล้ว
อืม สาวบอกว่าแกอยู่ที่พนาสนที่เดียวกับสาวนะ สาวบอก
เอานาสนนี้เหรอ
อืมพี่สาวอยู่
อืม เดี๋ยวขอเอาข้างเล็บตรงนี้ออกนิดนึงนะ
นิดนึง
จะได้ไม่เจ็บ
เล่นเกมไม่ได้เลยแกว่า <laughs> เล่นเกมไม่ได้เลย
รู้
หัวร้อน
อืม
อ๋อ
เจ็บนิดนึงมันเป็นเล็บนิดนึงค่ะ
ไม่นิดนึง
ไม่นิดนึง <laughs> นิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่าออกแล้วเห็นไหม
ไอ้ยะ ไม่อยากทำงาน
อีกนิดเดียวนิดเดียวขึ้นแล้วเล็บ อืม
เนื้อแดงหมดแล้วดูเถอะ
อืม เจ็บแผล
อืม
เดี๋ยวจะพูดนะ
โอเคไงคะ อืม อืมอ่าสำลีก้อนหนึ่งเลยนะจ๊ะ
<laughs> รู้สึกดีเลยใช่ไหม
อืม โอเคไหมคะ โอเค เจ็บอีกไหมคะ มีเจ็บตรงไหนตรง
เจ็บอ่ะ
นิด
เจ็บเจ็บนะจ๊ะมันตอนนี้มีเปใช่
บีบนิดนึงเจ็บแผล เจ็บแผล
ตอนเนี้ยตรงเนี้ยไม่เจ็บแล้วเจ็บตรงนี้ <laughs> เจ็บหัว
เจ็บหัวมัน
ด้วย
เจ็บหัว อืม
ไม่ลูกค้าจะทำอะไร ห้องน้ำหรือเปล่า
อ๋อลายนี้กี่บาท
ติดอะไรเท่าไหร่ไม่ติดอะไรเท่าไหร่
อะไรมีแค่เม็ดนี้ไม่ใช่เหรอ
เป็นเม็ดเม็ดสามนิ้วก้อยสามนิ้ว
ก้อยด้วย
สองห้าไหวไหม
ไป อันนี้คือราคาติดอะไร แต่ถ้าไม่ติดอะไร
ไม่ติดก็สองห้าเพราะว่าอะไรนั้นติดเดี๋ยวก็หลุด เพราะว่ามันเป็นเม็ดกลมๆไข่ปลาเฉยติดไม่ติดก็ได้เดี๋ยวมันก็หลุดบอกลูกค้าด้วยนะ
มือกล้องพี่ดูมือกล้องพี่
เออกล้องกล้องกล้อง
ว่าแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูลูกค้า
ตัดได้ ตัดได้
ใช่ไหม กล้องกล้อง
ตัดต่อ ตัดต่อได้ใช่ไหม เหนื่อย กล้องกล้องมัวแต่เลสาวอยู่
ไม่ใช่ดูลูกค้า
ไอ้ทางนี้ก็คุยราคาอยู่หันไป กล้องหาย
มือกล้องนะอย่าว่ามือกล้องนะ จะหลุดถ่ายได้แต่ตรงเนี้ยโซนเนี้ย
กดบันทึกสิ
นี่ไงมันดึกอยู่เห็นไหม
เอ อ
ทำไมเมื่อกี้
กล้องหาย
พี่หนิงไปไหนนะ
พี่หนิงไปเข้าห้องน้ำ
เนียนแลมีคนถือกล้องให้นางแล้วอ่ะ
กิ่งกับเท้า มือเท้าไหมเธอ เท้าอย่างเดียวก็กิ่งก่อน กิ่ง
หึ คนไหน
ไม่ต่อเล็บเหรอคะ
หืม
ไม่ต่อเล็บเหรอคะ
ตัวอะไร
ต่อเล็บ extension อะอะคริลิกอะ
ไม่
ไม่เอาใช่ไหม
ไทย extension แล้วก็เล็บเดินออกใช่ไหม
ใช่
มันจะดีขึ้น
มันจะแบนแล้วมันจะดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ
อืม ดีขึ้น
เท่าไหร่อะคริลิก
ลองดูไหมอะคริลิกเอ่อสองนิ้วสามร้อย
ท
ทำโอเคค่ะ
เอาไหม
ทำบอส
ำไม่มีเจ็บ
นี่ไม่เจ็บ นี่มันเป็นหนัง
แต่ว่ายังมีอยู่
ทาทาสีไหม
ไม่อยู่ไปสปาอย่างเดียว
กิ่งได้สปา กิ่งได้สปาแล้วใช่ไหม
อืม
กิ่งทำสปาเหรอ
อืมทำไมทำได้ไหมทำได้แหละ
ทำได้
ชำนาญอยู่เออคะ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาตังค์ที่แฟน
ได้ค่ะได้
ถ้าแคะหนังอ่ะมันมันกว่าการแคะเล็บนะ แคะเล็บว่าเสี่ยงเลือด
no? Sto a parlare proprio con la
เนาะ
ตกใจหมด
proprietaria
ก็นึกว่าคุยกับ เรา
e che serve per telefono.
ไปยกหน้าขึ้น
Ha detto che lei i ferretti, quelli lì, quelli che mette sulle unghie, no?
แล้วไปเอาตังค์แป๊บนึง
I ferretti lei non, non ce l'ha e non so come fa se li arriva. Però mi ha detto una cosa che mi può fare è l'acrilico, l'estensione. Con quella sopra è tipo come le unghie normali quando devo far crescere le unghie che te fai l'estension. Perché non puoi? Spiegami perché. Come fa a venire in carnita se segue l'estensione? Senti un po' Katia prima che mo fanno che adesso stanno a finire.
ชอบ
Sì, allora nonna, io ti dico che alla parte sinistra e alla parte destra io non c'ho più ovatta. Dove la mettono l'ovatta? Non ce l'ho più un sottounghia.
เอาเป็นแผ่นเลย
È tagliato sia a sinistra che a destra. Quindi io non c'ho un sottounghia. Ma questo è già stato fatto prima, ok? Adesso sto così. Ti sto dicendo da adesso, se tu metti l'ovatta, l'ova- l'unghia va sopra l'ovatta, quindi non, non ce la farei mai. Eh, ma quella mia vera segue l'estensione che mi fanno loro. Come no? Ma io che gli dico, che non glielo puoi chiedere. Però c'è c'è il numero normale, no? C'è, non c'è WhatsApp te con lei, io. Chiamala su WhatsApp.
ไปเอาตังค์กับแฟน
ไปเอาตังค์แป๊บนึง
Gli dici dottore, gli dici, gli dici, eh,
ทำไมอะลูกค้าหาย
เออจริง
gli dici, gli dici, gli dici qua non esiste un curativo, un podologo non c'è. Gli dici ok, gli hanno tagliato la sinistra e la destra, gli hanno detto di fare un'estensione, si può fare no? Punto. Se mi dice no, io dico a lei di no, e io mi sto aspettando che tu mi fai sapere.
นัดไว้ทุ่มหนึ่ง
No, cioè.
ป้าขอยาหน่อยเร็ว
เดี๋ยวลองดูหมอที่อิตาลีผมโทรหมอที่อิตาลีตาทำ extension ดีขึ้นไหม
อืม
ว่าปกติตอนใส่เหล็ก
ใส่เหล็กตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มันมีเหล็ก
อืมติดแล้วก็
แบบนี้ ใช่
แบะให้มันบาน
ใช่ แต่ว่าที่เมืองไทยผมหาไม่เจอตา
ไม่ม
ต้องสั่ง
ี
อืม
มีแต่เลาะออก
<laughs> มีแต่ปาดออกเลย
ปาดปาด
เล็บออกแล้วให้มันเกิดขึ้นมาใหม่
แล้วหมอบอกว่าโอเคไหมคะ
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูเขาโต
เดี๋ยวเขาโทรมาบอก
คุณยาโตหมอแล้วก็หมอหมอคุณยาโตผม
โอเค
อันนี้โอเคไหม
นี่โอเค
ดีขึ้นนะไม่เจ็บแล้ว
ดีขึ้น เจ็บแผล
เจ็บแผลเจ็บแผลเจ็บแผลอย่างเดียวนะโอเคแล้วนะ
เจ็บแผล หน้าแดงหมดเลยดูสิ
<laughs> โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ฮะ
จริง